โอเคครับ ก็กราบสวัสดีกันด้วยนะครับ วันนี้ก็มาพบกับผม Bing Crypto นะครับ วันนี้ก็จะมาสอนทำบอท two in one นะครับ สองเว็บนี้นะครับ นี่ครับ ตัวหนึ่งเป็นแอปนะครับ อีกตัวหนึ่งเป็นเว็บนะครับ นี่ครับ เว็บขุดอย่างนี้นะ นี่ครับ เว็บหน้าต่างเว็บนะครับ หน้าต่างเว็บก็จะเป็นประมาณนี้ มาดู การถอนนะครับ เว็บนี้ ใส่แค่กระเป๋านะครับ เว็บนี้เอากระเป๋ามาใส่การสมัครแค่นั้นครับ นี่ครับ เว็บนี้ก็ถอนขั้นต่ำอยู่ สองแสน ซาโตชินะครับ เป็นเหรียญของ Bitcoin นะครับ ก็ขุดไปเรื่อยๆครับ ไม่ใช่มีแค่ พลังขุดนะครับ เรายังเคลมได้ด้วยนะครับ แต่ต้องใช้บอทเคลมนะครับ เว็บนี้ อยู่ที่ผมกำลังจะสอนนี่นะครับ และแอปนะครับ แอปก็เป็นแอปของ ltc นะครับ เป็นของเหรียญ ltc อันนี้ก็จะถอนทุกวันอาทิตย์ให้อัตโนมัตินะครับ เข้ากระเป๋าเราเลยนะครับ กระเป๋า Bitkub กันนะครับ อันนี้ก็แต่นี่ผมไม่รู้นะครับว่าถอนขั้นต่ำอยู่เท่าไหร่ ถ้าใครรู้ก็ เม้นใต้ คอมเมนต์ด้วยนะครับ เดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์แอปตัวนี้ให้นะครับ กับ ลิงก์เว็บนี้นะครับ ก็เข้าไปสมัครได้เลย โอเคครับ ก็จะเริ่มมาทำเลยนะครับ อย่างแรกนะครับ ไปโหลดสคริปต์ตัวนี้มานะครับ โหลดนะครับ โหลดมาก็จะได้นี่ครับ อย่างแรกนะครับ ให้เรา แตกไฟล์นะครับ แตกไฟล์เหมือนเดิมครับ แตกไฟล์ครับ บอทตัวนี้ง่ายมากครับ ทำง่ายมาก แล้วก็เปิดขึ้นมาเลยครับ นี่ครับ แล้วเปิด Data ตัวนี้ครับ นี่ครับ มี สคริปต์บอท และนี่ก็ผมก็ทิ้งลิงก์เว็บไว้นะครับ นี่ เดี๋ยวผมจะทิ้งใต้ ใต้คลิปนะครับ สองเว็บนี้ เราก็เปิดขึ้นมาเลยครับ แล้วก็ก๊อปตัวนี้นะครับ ตัวนี้ครับ Copy ไปครับ แล้วใส่ไว้ในดาวน์โหลดนะครับ ดาวน์โหลดของแอปนะครับ แอปจำลองเนี่ยครับ เหมือนเดิมครับ แล้วก็ วางครับ พอใส่แล้วนะครับ ให้เรากดออกครับ แล้วเราก็เปิดโปรแกรมจำลองครับ อันนี้ผมเปิดได้เลยนะครับ ผมออกแอปตัวอย่างก่อนครับ เสร็จนะครับ ให้ออกครับ แล้วเราต้องออกเว็บด้วยนะครับ ออกเว็บนะครับ ไม่งั้นบอทจะไม่รันนะครับ ห้ามเข้าเว็บหรือเข้าแอปไปดูนะครับ ไม่งั้นบอทไม่รันนะครับ ออกครับ ออกให้หมดครับ เริ่มมาครับ ก็ให้เราเข้า Termux ครับ แล้วก็ก๊อปสคริปต์ใส่เลยครับ บรรทัดแรกครับ บรรทัดนี้ครับนี่ Copy ครับ ใส่ครับ Enter y ทับ n อย่าลืมนะครับ y นะครับ ผมย้ำตลอดนะครับ ต่อมาก็นี่ครับ นี่ครับ y ทับ n นี้ให้ y นะครับ ต่อมา cd ครับ เว้นวรรคครับ แล้วก็ไปเอาที่อยู่ของไฟล์มานะครับ เดี๋ยวผมขออนุญาตขยายให้ใหญ่นะครับ นี่ครับ bot two in one นี่นะครับ แล้วเรากดคลิกค้างครับ คุณสมบัติครับ เอาที่อยู่ครับ เข้า Termux เหมือนเดิมครับผม แล้วก็วางครับ ต่อไป ls นะครับ เพื่อดูไฟล์ครับ แล้วเราก็เลือกบอทตัวนี้นะครับนี่ เป็น พี เอช พี นะครับ bot dot php ครับ enter ครับ อ่ะ ขึ้นมางี้นะครับ ให้เราก๊อปเพื่อไปเอา password นะครับ ใช้แอปนี้นะครับ ใช้เบราว์เซอร์นี้นะครับ เพื่อจะกั้นโฆษณาครับ หน้าต่างนี้ก็รอครับ รอสักครู่ครับ แล้วกด get link นะครับ กดไปต่อครับ ได้แล้วครับ นี่ครับ เราได้มาแล้วก๊อปครับ ก๊อปให้หมดนะครับ แล้วก็ไปใส่ครับ นี่ครับ ถ้าใครขึ้นนี้ก็ถูกนะครับ password ถูก นี่ครับ อันนี้เป็น เจ้าของนะครับ เจ้าของสคริปต์ ต่อมาให้เราไปเอากระเป๋าครับ กระเป๋าที่เราไปวางไว้ใน เว็บ Bit Btc ครับ ที่เป็นของเว็บครับ เว็บนั้นนะครับ ที่ผมจะทิ้งไว้ใต้สคริปต์ ไม่ใช่แอปนะครับ เว็บนะครับ ของ Btc นะครับ เราก็ไปเอากระเป๋า Btc มา ผมจะใช้เป็น ของ Bitkub นะครับ นี่ครับ ต่อมาครับ อันนี้ต้องฟังนะครับ เพราะว่า อันนี้มันเป็นของแอปนะครับ แอปตัวนี้ครับนี่ นี่ครับ ตัวนี้นะครับ วิธีสมัครของมันคือ เดี๋ยวสักครู่ครับผมจะเปิดให้ดู นี่ครับ วิธีสมัครของมันคือใส่อีเมลกับ user นะครับ และตัวข้างล่างนี้คือรหัสหกตัวนะครับ แล้วเราก็ใส่เสร็จแล้วเราก็ออกมานะครับ ให้เข้า เธอเธอมาเหมือนเดิมครับ และใส่อีเมลคือเราต้องใส่ ครับผมครับ เดี๋ยวผมจะเบลอนะครับ ใส่อีเมลห้าม ห้ามใส่ at gmail นะครับ ไม่มี at gmail นะครับ ให้เราใส่ตัวข้างหน้าครับ at gmail ไม่ต้องครับ แล้วเรากด enter ครับ แล้วมันก็จะถามรหัส หกหลักนะครับ ให้เราใส่ครับ ที่เราสมัครครับ ห้ามเข้าไปตรวจ แอปนะครับ ห้ามเข้าไปตรวจเว็บนะครับ ไม่งั้นบอทจะหลุดนะ โอเคครับ ถ้าขึ้นงี้ก็เป็น เป็นอันเสร็จสิ้นนะครับนี่ มันก็จะบอกกระเป๋าของเรานะครับ ของ Btc นะครับ อันนี้คือ ของเว็บครับ นี่ อันนี้ของเว็บนะครับ อันนี้ก็จะเป็นของแอปครับ เป็น ltc ครับ อันนี้ อันนี้ อันนี้ไม่ใช่ อันนี้ไม่ใช่ อันนี้ อ๋อ นี่ ltc ถูกแล้วครับ อันนี้ อันนี้ Btc นะครับ อันนี้ของเว็บครับ อันนี้ของ อันนี้ของแอปครับ อันล่าง อันนี้ก็จะรันไปตลอดเลยครับ เราเปิดทิ้งไว้ได้เลยครับ นี่ครับ ก็จะมีประมาณนี้นะครับ two in one ครับ สคริปต์บอท ถ้าใครชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดซับนะครับ ขอบคุณครับ